อันนี้สำหรับที่เราจะเอาไปใส่เป็นเครื่องของกิมจินะอันนี้จะมีขิง มีกระเทียมแล้วก็เราใส่แอปเปิลเขียว แล้วก็หอมหัวใหญ่นะ ก็จะมีแค่นี้นะเดี๋ยวจะปั่นนะ ก็นี่ <coughs> เสร็จแล้วนะเราจะใส่ แป้งข้าวเจ้าที่เรา กวนไว้จนสุกแล้วนะใส่ลงไปเลยนะ วันนี้เราทำเยอะนะก็จะใส่เยอะหน่อย ก็ จะใส่นี่นะที่เราปั่นเมื่อกี้ลงไปนะ เครื่องนี้ปั่นละเอียดยิบเลยนะเนี่ย ใส่ลงไปเลยนะ สต็อป ใส่น้ำตาลลงไปนะไอ้นี้ใส่เป็น น้ำตาลน้ำอ้อยนะไม่ขัดสีนะ ไม่ชอบหวาน แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปนะ กะเอานะอย่าเค็มมากนะ ก็กวนนะให้เข้ากันก่อนนะ เราจะใส่พริกป่น เกาหลี ลองใส่ไปทีละเล็กละน้อยก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยเติมนะ ดูสี อันนี้จะเป็น พริกป่นแบบหยาบนะไม่ใช่พริกป่นแบบละเอียดนะ พริกเกาหลีเขาจะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะ เราก็จะใส่ แครอทที่เราหั่นไว้ลงไปนะแล้วก็ หัวไชเท้า หอมใหญ่ เนี่ยลงไป ก็จะ กวนเบาๆนะไม่ต้อง อย่าทำแรงมากเดี๋ยวมันจะ ฉ่ำเนาะ แล้วก็ใส่งานะใครชอบก็ใส่ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะ แล้วก็ ต้นหอมนะ ต้นหอมใส่ลงไป คลุกนะ ก็นี่คือผักกาดที่เรา ไปผ่าล้างน้ำนะแช่น้ำเกลือล้างน้ำล้างหลายๆน้ำเลยนะแล้วก็สุดท้ายก็คือเอาไปแช่เกลือ แช่เกลืออย่างเดียวนะแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ2 ชั่วโมงนะหรือ ก็จะเอาเกลือใส่ลงไปนะ เกลือใส่ให้ทั่วเลยนะ หรือว่าจนกว่าเนี่ย ถ้าเราหักไปแบบนี้แล้วมันไม่ดังนะ ก็คือโอเคใช้ได้แล้ว แล้วก็ทีนี้ก็ ล้างน้ำเกลือออกให้หมดนะ หลังจากนั้นก็ได้ละ เราก็จะเอามา ทานะ ใคร จะทาเป็นชั้นแบบนี้ก็ได้นะก็แล้วแต่เลย แล้วแต่สะดวกนะ แบบนี้นะ ทาไปแบบนี้ ก็มือนี่ล้างแล้วนะ ข้างนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือนะ ก็แบบนี้เลยนะ เสร็จแล้วนะสำหรับกิมจิวันนี้นะ ใครได้กินก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีนะ อร่อยก็ให้บอกดังๆ แต่ถ้าไม่อร่อยก็อุบอิบไว้นะ
เก็บใส่ในกล่อง ทัปเปอร์แวร์ไว้นะอย่าให้โดนอย่าให้อากาศเข้านะ เก็บไว้ข้างนอกประมาณสัก 5 ชั่วโมงนะ หลังจากนั้นก็เอาใส่ในตู้เย็นนะ